สวัสดีแฟนบอลทีมเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ทุกท่าน กลับมาพบกับสรุปข่าวประจำที่ 11 พฤษภาคม 2564 หากไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับทีมรักของคุณอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ เอาละครับวันนี้เริ่มต้นข่าวแรก เรือเตรียมฉลองแชมป์ในสนามเอติฮัดสเตเดียมแทนที่การแห่รถบัส โดยรายงานจาก Daily Mail เปิดเผยว่าทีมเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้จ่าฝูงแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เตรียมฉลองแชมป์ในสนามเอติฮัดสเตเดียมแทนที่การฉลองแชมป์ตามประเพณีดั้งเดิมนั่นก็คือการแห่รถบัสฉลองแชมป์ไปรอบๆเมือง ทั้งนี้ Daily Mail เชื่อว่าเหตุผลที่ทีมเรือใบสีฟ้าตัดสินใจแบบนี้เนื่องจากพวกเขาไม่ต้องการให้มีปัญหาเกิดขึ้นภายหลัง เพราะตอนนี้การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ยังคงมีมาอย่างต่อเนื่อง และพวกเขาไม่ต้องการสัญญาอะไรกับแฟนบอลในสิ่งที่มันอาจจะเกิดขึ้นไม่ได้ สำหรับทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลาคว้ามาได้แล้ว 1 แชมป์นั่นก็คือแชมป์ลีกคัพ ส่วนอีก 2 รายการที่ยังมีลุ้นได้แก่พรีเมียร์ลีกและยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนั้น โดยในพรีเมียร์ลีกพวกเขาต้องการชัยชนะอีกเพียงเกมเดียวจาก 3 เกมที่เหลือในฤดูกาลนี้ ก็จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาครองได้สำเร็จ ซึ่งเกมต่อไปของพวกเขาคือการบุกไปเยือนถิ่นเซนต์เจมส์ปาร์คของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในคืนวันศุกร์ที่จะถึงนี้ ส่วนศึกยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนั้นแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็จะลงเล่นในนัดชิงชนะเลิศกับเชลซีในช่วงปลายเดือนนี้ และเรื่องราวต่อมาที่น่าสนใจประจำวันนี้ กุนเตรียมลดค่าเหนื่อยหวังปิดดีลซบบาร์ซ่า โดยฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวชื่อดังชาวอิตาลีออกมาเปิดเผยผ่านคอลัมน์ของ CBS Sport ว่าเซคิโอ กุนอาเกโรหัวหอกตัวเก่งของทีมเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้เตรียมลดค่าเหนื่อยลงจากเดิมเพื่อปิดดีลในการย้ายไปร่วมทีมเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาในช่วงซัมเมอร์นี้ หลังตัวแทนของกุนได้รับการติดต่อโดยตรงจากบาร์ซ่าแล้ว ทั้งนี้แม้ว่าการพูดคุยกันของทั้งสองฝ่ายนั้นจะคืบหน้าไปมากแล้ว แต่การตัดสินใจสุดท้ายจะเกิดขึ้นโดยบาร์เซโลนาหลังจากจบฤดูกาลนี้ และอีกด้านหนึ่งเชื่อว่าทุกฝ่ายน่าจะต้องการเก็บเรื่องนี้ให้เป็นส่วนตัวมากที่สุด เพื่อให้กุนได้โฟกัสกับหน้าที่ที่เหลือของเขากับทีมเรือใบสีฟ้าจนจบฤดูกาลนี้ และเรื่องราวสุดท้ายที่น่าสนใจประจำวันนี้ สื่ออิตาลีเผยเรือจริงจังสนคว้าลูกากู โดยรายงานจากสื่ออิตาลีอย่างเซมเปรอินเตอร์ออกมาเปิดเผยว่าโรเมลู ลูกากู หัวหอกตัวเก่งของทีมงูใหญ่อินเตอร์มิลานได้รับความสนใจอย่างจริงจังจากทีมเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งได้ติดต่อไปที่ตัวแทนของลูกากูเรียบร้อยแล้ว ถึงโอกาสในการย้ายทีมของดาวเตะชาวเบลเยียมรายนี้ อย่างไรก็ตามในตอนนี้มันดูเหมือนกับว่าลูกากูต้องการอยู่กับอินเตอร์มิลานต่อไป หลังจากฤดูกาลนี้เจ้าตัวทำไปแล้วทั้งสิ้น 23 ประตูกับอีก 9 แอสซิสต์และช่วยทีมงูใหญ่คว้าสกูเดโตมาครองได้สำเร็จ และถึงแม้ว่าเจ้าตัวอยากจะอยู่กับทีมต่อไป แต่ในตอนนี้ทีมงูใหญ่ประสบปัญหาการเงินอย่างหนัก ดังนั้นพวกเขาจึงอาจต้องตัดสินใจขายลูกากูออกจากทีม เพื่อช่วยพยุงสถานะการเงินของสโมสร และนี่คือสรุปข่าวของทีมเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่น่าสนใจทั้งหมด ประจำที่ 11 พฤษภาคม 2564 หากทุกท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ